นี่คือฮุกภาษาไทยสำหรับวิดีโอของคุณครับ จะดึงความสนใจตั้งแต่วินาทีแรกทำให้คนอยากฟังต่อจนจบและใส่ call to action ในจังหวะที่เหมาะที่สุด ทางช้างเผือกส่องแสงแวววาว คุณเคยได้ยินตำนานหมู่บ้านที่ไม่มีในแผนที่ไหม กลางป่าอีสานอันลึกลับ มีเสียงฆ้องเสียงแคนและไฟสว่างวาบจากที่ซึ่งไม่ควรมีใครอยู่ ชายหนุ่มผู้เดินตามรอยตำนานกลับพบว่าหมู่บ้านนั้นเชื่อมโยงกับอาณาจักรโบราณและความลับในสายเลือดของเขาเอง แต่สิ่งที่รออยู่เบื้องหน้าคือพลังที่พร้อมจะทำให้ทั้งแผ่นดินรอดพ้นหรือดับสูญตลอดกาล ตาอยากรู้ใช่ไหมว่าเรื่องราวจะพลิกผันอย่างไร ฟังต่อให้จบแล้วคุณจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง และถ้าคุณอยากฟังเรื่องเล่าลึกลับตำนานและความจริงที่ถูกซ่อนเร้นแบบนี้อีก กด Subscribe ไว้เลย แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดของคุณ ว่าถ้าคุณคือชายหนุ่มในตำนานนี้คุณจะเลือกแบบไหน คุณอยากให้ผมเขียนสามเวอร์ชันฮุกสั้นมากๆ 10-15 วินาทีสำหรับ TikTok YouTube Shorts ด้วยไหมครับ จะดึงดูดใจแบบเร็วๆ เผื่อใช้เป็นคลิปโปรโมทก่อนคลิปเต็มตา เสียงลมพัดแทรกผ่านต้นไม้ใหญ่ในป่าลึกอีสาน เสียงนกป่าดังคล้ายคำเตือนเก่าแก่ที่ไม่มีใครเข้าใจ กลางความเงียบสงัดนั้น ชายหนุ่มชาวบ้านคนหนึ่งชื่อกานต์เดินตามรอยตำนานที่ผู้เฒ่าเคยเล่า ตำนานกล่าวว่ามีหมู่บ้านซ่อนอยู่ในป่า หมู่บ้านที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ และเกี่ยวพันกับอาณาจักรโบราณที่ล่มสลายไปนานแล้ว กานต์เคยได้ยินเสียงแปลกๆยามค่ำคืน เหมือนเสียงฆ้องเสียงแคนดังเบาๆลอยมาตามสายลม ทั้งที่ไม่มีงานบุญใดๆในละแวกนี้ ยิ่งเดินลึกเข้าไป เขายิ่งเห็นร่องรอยประหลาด หินแกะสลักรูปพญานาคที่ถูกปกคลุมด้วยตะไคร่น้ำ และลายเส้นที่ไม่เคยมีในตำราประวัติศาสตร์ กานต์หยุดยืนมองไปรอบๆ บรรยากาศหนักอึ้งราวกับมีใครกำลังมองอยู่ เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องไปทั่วป่า แต่เหมือนมีเสียงฝีเท้าอื่นซ้อนตามมาอย่างเงียบงัน ผู้เฒ่าเคยเตือนว่า หากเจอเส้นทางที่ไม่มีใครกล้าเดิน เจ้าต้องเลือกว่าจะถอยกลับหรือเดินต่อไปจนเจอความจริง หัวใจกานต์เต้นแรง เขาคิดถึงหมู่บ้านของตน คิดถึงผู้คนที่เคยบอกว่าตำนานเป็นเพียงเรื่องเล่าให้เด็กกลัวป่า แต่ในวินาทีนี้เขารู้สึกว่าทุกถ้อยคำนั้นอาจเป็นความจริง ทันใดนั้นเขาเห็นเงาไฟลุกวาบในระยะไกล แสงไฟที่ไม่ควรมีอยู่กลางป่าลึก เสียงดนตรีพื้นบ้านดังชัดเจนขึ้นทุกก้าวที่เดินเข้าไป กานต์มองเห็นซุ้มประตูไม้สลักลวดลายโบราณ ประตูที่เหมือนเปิดค้างไว้เพื่อต้อนรับ และหลังประตูนั้นคือเสียงหัวเราะของผู้คน ราวกับหมู่บ้านที่มีชีวิตอยู่ท่ามกลางกาลเวลา เขายกเท้าก้าวเข้าไปทีละน้อย ในหัวเต็มไปด้วยคำถาม นี่คือความฝันหรือความจริง หรือว่าเขากำลังจะก้าวสู่บางสิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับมาได้ กลิ่นหอมของดอกไม้ป่าลอยมากระทบจมูก ปนกับกลิ่นควันไฟที่ลอยอ้อยอิ่งอยู่เหนือหมู่บ้าน กานต์ก้าวข้ามประตูไม้เข้าสู่ดินแดนที่เขาไม่เคยพบเห็นมาก่อน บ้านเรือนทำจากไม้เก่าแก่แต่ยังแข็งแรง หลังคามุงจากเป็นระเบียบ แสงไฟตะเกียงน้ำมันส่องประกายอุ่น ผู้คนแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองอีสานโบราณ หญิงสาวถือขันเงินเดินเรียงราย ชายหนุ่มนั่งเป่าแคนเสียงกังวานสะท้อนกับภูเขา ไม่มีใครหันมามองกานต์โดยตรง แต่ทุกสายตากลับเหมือนรู้ว่าเขาเข้ามาแล้ว เสียงหัวเราะแผ่วเบากลายเป็นความเงียบ บรรยากาศชวนให้ขนลุก หญิงชราผมขาวนั่งอยู่ริมกองไฟ สายตาคมราวกับมองทะลุความคิดของเขา เธอยกมือเรียกช้าๆ เจ้ามาแล้วในที่สุด กานต์ตัวสั่น ที่นี่คือที่ไหนกัน เขาถามเสียงแผ่ว หญิงชราหัวเราะเบาๆ หมู่บ้านนี้คือรากเหง้าที่ถูกลืม ลูกหลานของอาณาจักรที่เคยปกครองแผ่นดินนี้ และเจ้าถูกเลือกให้เป็นผู้เห็น กานต์ก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรง ทำไมต้องเป็นผม หญิงชรานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ย เพราะสายเลือดของเจ้าไม่ใช่ของหมู่บ้านที่เจ้าคิดว่าเป็นบ้านจริงๆของเจ้า เสียงฆ้องดังขึ้นก้องสะท้อนทั่วหมู่บ้าน ผู้คนทั้งหมดหันหน้ามาทางกานต์พร้อมกัน สายตานับสิบคู่จับจ้องเหมือนรอคำตอบจากเขา กานต์ยืนนิ่ง ลมหายใจติดขัด หัวใจเหมือนถูกบีบรัดด้วยความลับที่ไม่เคยรู้มาก่อน หญิงชราลุกขึ้นอย่างช้าๆ ไม้เท้าที่เธอถือสลักลวดลายพญานาคพันเกี่ยว เธอชี้ตรงไปที่กานต์ เจ้าคือทายาทของกษัตริย์ผู้หายสาบสูญ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว ชาวบ้านทุกคนพึมพำเป็นภาษาเก่าแก่ที่กานต์ไม่เคยได้ยิน แต่กลับเข้าใจความหมายอย่างประหลาด คำพูดเหล่านั้นเหมือนสะกดให้เขาไม่สามารถก้าวหนีได้ ชายหนุ่มสองคนแต่งกายคล้ายทหารโบราณก้าวออกมา ถือหอกยาวส่องประกายใต้แสงไฟ พวกเขาคุกเข่าต่อหน้ากานต์ ราวกับยอมรับในสิ่งที่หญิงชราพูด กานต์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพลิกกลับ เขาเพียงแค่มาตามหาตำนาน แต่กลับพบว่าตนเองคือส่วนหนึ่งของมัน หญิงชราเดินเข้ามาใกล้ สายตาเธอเข้มขึ้น เจ้าต้องเลือกทางของเจ้าคืนนี้ จะยอมรับเลือดแห่งราชวงศ์ หรือหันหลังกลับไปและจะไม่มีวันได้กลับมาอีก เสียงลมโหมพัด เปลวไฟในกองไฟไหวแรง หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเหมือนหยุดนิ่ง ทุกสายตาคอยคำตอบจากกานต์ กานต์กำมือแน่น เสียงหัวใจเต้นดังก้องในอก ความเงียบงันรอบหมู่บ้านทำให้ทุกลมหายใจยิ่งชัดเจนขึ้น เขามองไปรอบๆ ผู้คนยืนนิ่งราวกับรูปสลัก สายตาของพวกเขาไม่ใช่ความหวังธรรมดา แต่เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยภาระอันยิ่งใหญ่ที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น กานต์รู้สึกว่าพื้นดินใต้เท้าสั่นเบาๆเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผืนดิน เสียงคล้ายคำรามลึกๆดังขึ้น ผสมกับเสียงฆ้องที่ยังคงก้องกังวาน หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้อีก เธอเอามือแตะที่หน้าอกของกานต์ ทันใดนั้นเขารู้สึกเหมือนเลือดในกายร้อนระอุ ภาพแปลกประหลาดแวบเข้ามาในหัว เขาเห็นเมืองโบราณที่ยิ่งใหญ่ ปราสาทหินสูงตระหง่าน กองทัพนักรบถือหอกและโล่เดินเรียงแถว เสียงสวดมนต์โบราณดังสะท้อนทั่วอากาศ กานต์หอบหายใจ ร่างกายสั่นสะท้าน หญิงชรากระซิบเบาๆข้างหู เลือดของเจ้ากำลังตื่นขึ้น และเมื่อมันตื่นเต็มที่ ประตูที่ถูกปิดมานับพันปีจะเปิดออกอีกครั้ง ทันใดนั้น เสียงกลองศึกดังสนั่นจากลึกในป่า แรงสะเทือนราวกับแผ่นดินไหว ทุกคนในหมู่บ้านเงยหน้ามองท้องฟ้า ที่เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานอย่างช้าๆ กานต์เงยหน้ามองฟ้า ดวงตาเบิกกว้างเมื่อเห็นแสงแดงฉานสาดลงมาจากกลีบเมฆ มันไม่ใช่แสงพระอาทิตย์ แต่เหมือนเปลวเพลิงจากอีกโลกหนึ่งกำลังฉีกผืนฟ้าออก ชาวบ้านทุกคนคุกเข่าลงพร้อมกัน เสียงสวดโบราณดังสั่นสะเทือน เป็นท่วงทำนองที่กานต์ไม่เคยได้ยิน แต่กลับกระแทกเข้ามาในหัวใจราวกับเคยฟังมาหลายครั้งแล้ว หญิงชราหันมามองกานต์ สายตาเธอเด็ดเดี่ยว เวลามาถึงแล้วเลือดเจ้าจะเป็นผู้ปลุกสิ่งที่เรารอคอย กานต์ก้าวถอยหลัง ผมไม่เข้าใจ หญิงชราโบกมือ ทันใดนั้นแผ่นดินตรงกลางหมู่บ้านแยกออก พื้นดินสั่นสะเทือนจนต้นไม้ไหวโอน หลุมลึกเผยให้เห็นบันไดหินโบราณทอดลงไปสู่ความมืดมิด จากความลึกนั้น เสียงคำรามดังก้องขึ้นมา หนาวเย็นแผ่ซ่านออกมาปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้าน กานต์มองเห็นเงาร่างมหึมาเคลื่อนไหวอยู่เบื้องล่าง เงาที่มีเกล็ดส่องประกายเหมือนพญานาคยักษ์โบราณ หญิงชรากล่าวเสียงแข็ง มันรอเจ้ามานาน เลือดเจ้าคือกุญแจที่จะปลดพันธนาการของมัน กานต์ยืนนิ่ง ลมหายใจหอบถี่ เสียงสวดของผู้คนรอบตัวดังกระหึ่มขึ้น บันไดหินนั้นเหมือนกำลังเรียกเขาให้ก้าวลงไปทีละขั้น กานต์มองบันไดหินที่ทอดยาวลงไปในความมืด แสงไฟจากตะเกียงรอบหมู่บ้านส่องไม่ถึง ราวกับความมืดนั้นมีชีวิตกำลังเคลื่อนไหวเชื้อเชิญ เสียงคำรามลึกจากใต้ดินดังถี่ขึ้น คล้ายหัวใจของอสูรที่กำลังตื่น พื้นดินสั่นสะท้อนกับฝีเท้าของมัน ทุกก้าวที่กานต์ก้าวถอยหลังความมืดก็ยิ่งคลี่คลายเข้ามาใกล้ หญิงชรากล่าวด้วยน้ำเสียงดังก้อง ไม่มีใครหนีพ้นชะตาของสายเลือด เจ้าถูกกำหนดให้ปลุกผู้พิทักษ์ของอาณาจักร กานต์ส่ายหน้า แต่ถ้าผมไม่ทำละถ้าผมปฏิเสธ หญิงชรายิ้มบาง รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ความเมตตา แต่คือรอยยิ้มของผู้ที่รู้ผลลัพธ์อยู่แล้ว หากเจ้าปฏิเสธมันจะขึ้นมาเอง และโลกภายนอกจะเป็นผู้ชดใช้ เสียงกลองศึกดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังเหมือนพสุธากำลังแตกออก ผู้คนในหมู่บ้านตะโกนพร้อมกันเป็นภาษาที่กานต์ไม่เคยเรียนรู้ แต่เสียงนั้นกลับก้องในหูเขาเหมือนเสียงเรียกจากบรรพบุรุษ กานต์ตัวสั่น เขามองไปที่บันไดหินอีกครั้ง แสงสีแดงจากท้องฟ้าส่องลงตรงกลางหลุมลึก เผยให้เห็นเงาร่างยักษ์ย้ายที่กำลังคืบคลานขึ้นมาใกล้กว่าเดิม กานต์กลืนน้ำลาย เหงื่อเย็นไหลซึมทั่วแผ่นหลัง สายตาไม่อาจละจากเงามือหมาที่กำลังเคลื่อนตัวใต้บันไดหิน เสียงเกล็ดเสียดสีกับผนังหินดังก้อง ทุกจังหวะสั่นสะเทือนราวกับภูเขากำลังเคลื่อน ประกายสีเขียวรกตวาบขึ้นมาจากใต้หลุม เป็นดวงตาคู่ใหญ่ที่ค่อยๆเปิดออก ผู้คนทั้งหมู่บ้านก้มกราบ เสียงสวดดังกระหึ่มขึ้นจนกลบเสียงลมและเสียงสัตว์ป่าทั้งหมด หญิงชราหันไปทางกานต์ เสียงเธอสั่นสะท้านแต่มั่นคง เจ้าต้องก้าวลงไปเพราะเพียงเลือดของเจ้าจะทำให้มันเชื่อฟัง หากไม่เช่นนั้นพญานาคจะไม่หยุด กานต์ถอยหลังอีกก้าว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะแตกออก เขาไม่รู้ว่าความจริงตรงหน้าเป็นเวรกรรมหรือพันธะของโชคชะตา ดวงตาแห่งพญานาคจ้องขึ้นมาที่เขา แสงสีเขียวสะท้อนใบหน้าของกานต์ ความมืดรอบตัวเริ่มกดทับเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่ง แล้วทันใดนั้น เสียงคำรามกึกก้องดังขึ้นจนพื้นดินแตกสะเทือน บันไดหินที่ทอดลงไปเริ่มพังทีละขั้น เงามือหมาขยับพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ดวงตาทั้งสองคู่ยังตรึงอยู่ที่กานต์เพียงผู้เดียว กานต์ยืนนิ่งราวกับร่างถูกตรึง เสียงหัวใจดังแข่งกับเสียงคำราม สายตาของพญานาคนั้นทรงพลังจนเขาแทบล้มทั้งยืน พื้นดินสั่นสะเทือนแรงขึ้น เศษหินแตกกระจาย บันไดหินที่เหลืออยู่กลายเป็นทางเดียวที่เชื่อมระหว่างเขากับความมืดลึกเบื้องล่าง หญิงชราตะโกนเสียงก้อง เลือดเจ้าจงยื่นมือให้มัน เพียงหนึ่งหยดมันจะกลายเป็นผู้พิทักษ์อีกครั้ง กานต์สับสน เขามองไปยังผู้คนที่ก้มกราบ ไม่มีใครเงยหน้ามองเขา ทุกเสียงสวดดังกระหึ่มราวกับกำลังผลักดันเขาให้ก้าวลงไป ร่างมหึมาค่อยๆโผล่ขึ้นมา แสงสีเขียวจากเกล็ดสะท้อนทั่วหมู่บ้าน เงาของมันปกคลุมทุกหลังคาเรือน ดวงตาคมกริบยังคงตรึงที่กานต์ไม่ยอมปล่อย ลมหายใจร้อนแรงของพญานาคพุ่งขึ้น กวาดผ่านร่างเขาเหมือนพายุ กานต์ก้าวถอยหลังชนกับซุ้มประตูไม้ ไม่มีทางหนีอีกแล้ว ทันใดนั้น พญานาคอ้าปากกว้าง เสียงคำรามสะเทือนลั่นจนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านสั่นไหว และสายตาทุกคู่ก็จับจ้องไปที่กานต์ รอการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวที่จะเปลี่ยนชะตากรรมทั้งหมด กานต์ตัวสั่นสะท้าน ลมหายใจติดขัด ทุกสายตาในหมู่บ้านยังคงกดดันราวกับกำลังบังคับให้เขาเลือกทางเดียว ดวงตาพญานาคส่องประกายเขียวมรกต เหมือนเปลวไฟที่เต้นอยู่ในความมืด ลมหายใจของมันร้อนแรงราวกับเปลวเพลิง กวาดผ่านใบหน้าเขาอย่างใกล้ชิด หญิงชราก้าวเข้ามาอีกครั้ง เสียงของเธอแผ่วแต่คมชัดเหมือนมีดกรีดหัวใจ เจ้าหนีไม่ได้กานต์ เลือดเจ้าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ กานต์กำมือแน่น ความคิดตีกันวุ่นวาย ภาพบ้านเกิดแม่ที่คอยรออยู่ริมทุ่งนา เสียงหัวเราะของเพื่อนบ้าน ทุกสิ่งย้อนกลับมาในห้วงความทรงจำ แต่ขณะเดียวกัน ภาพปราสาทหินโบราณและทัพนักรบในนิมิตก็ย้อนกลับมาอีก เสียงกลองศึกยังดังก้องในหัว เหมือนเรียกร้องให้เขาตัดสินใจ พญานาคขยับหัวเข้ามาใกล้ ตาใหญ่จ้องลึกเข้าไปในวิญญาณ ลิ้นสองแฉกแลบออกพร้อมเสียงฮึดฮัด พื้นดินรอบหลุมแตกกระจาย เสียงสวดของผู้คนดังถึงจุดสูงสุด ราวกับหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านกำลังจะระเบิดด้วยพลังโบราณ กานต์ยกมือขึ้นอย่างไม่รู้ตัว เลือดจากรอยขีดเล็กๆบนฝ่ามือเริ่มหยดลง หยดเลือดแรกหล่นกระทบอากาศ ทันใดนั้นแสงสีทองแวบวาบขึ้น ตกลงไปสู่ความมืดเบื้องล่าง เสียงก้องสะท้อนราวกับสายฟ้าฟาดกลางดิน พญานาคร้องคำราม ดวงตาสีมรกตเปลี่ยนเป็นสีทองสว่างจ้า ร่างมหึมาของมันโผล่ขึ้นมาพ้นหลุม เกล็ดส่องประกายราวกับดวงดาวนับพัน ลมหายใจมันกวาดผ่านหมู่บ้านจนต้นไม้โอนเอ็นไปทั้งป่า ชาวบ้านพากันก้มกราบกับพื้น เสียงสวดพลันหยุดลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจของสิ่งมีชีวิตโบราณที่ตื่นขึ้นอีกครั้ง กานต์ทรุดตัวลงกับพื้น เลือดหยดต่อเนื่องจากฝ่ามือ พญานาคก้มศีรษะมหึมาลงต่ำ ดวงตาสีทองจ้องมองเขาอย่างใกล้ชิด สายตานั้นไม่ใช่โกรธเกรี้ยว แต่เหมือนกำลังรอคำสั่ง หญิงชราเอ่ยเสียงแผ่ว เจ้าคือผู้ครอบครองมันแล้ว สิ่งที่เจ้าสั่งจะเปลี่ยนชะตาของผืนแผ่นดินนี้ กานต์หอบหายใจ สายตาเต็มไปด้วยความสับสน เขาเหลือบมองผู้คนทั้งหมู่บ้านที่ยังคงก้มกราบ ทุกชีวิตขึ้นอยู่กับคำพูดของเขาเพียงหนึ่งเดียว แต่ในขณะที่เขากำลังจะอ้าปาก ท้องฟ้ากลับสั่นสะเทือนอีกครั้ง แสงแดงฉานแหวกเมฆลงมาอีกทิศ และเสียงกลองศึกใหม่ก็ดังขึ้นจากความมืดลึกในป่าฝั่งตรงข้าม กานต์เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า แสงแดงฉานอีกสายพุ่งฉีกเมฆมืด คราวนี้มิใช่เพียงแสงเดียวแต่เป็นประกายหลายสาย เหมือนกองทัพแห่งฟ้ากำลังลงมา เสียงกลองศึกดังถี่ขึ้น แต่ไม่ใช่จังหวะเดียวกับที่หมู่บ้านสวดเรียก มันเป็นจังหวะที่ดุดันหนักหน่วง แฝงความหมายแห่งการรุกราน ชาวบ้านเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน สีหน้าที่เคยสงบกลับแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดหวั่น หญิงชราหลุบตาลงต่ำริมฝีปากสั่น พวกมันยังคงอยู่ กานต์หันขวับ ใครกัน หญิงชราเอ่ยด้วยเสียงหนัก เงาแห่งอาณาจักรที่ถูกทำลาย เหล่าผู้ถูกกักขังไว้ในความมืด ตอนนี้พวกมันตื่นขึ้นเพราะเลือดเจ้า ทันใดนั้นเสียงแตรศึกโบราณก็ดังมาจากป่าลึก ก้องสะท้อนเหมือนเสียงเรียกกองทัพมือหมา ต้นไม้เริ่มสั่นสะเทือน เงาดำจำนวนมหาศาลเคลื่อนตัวออกจากความมืด พญานาคที่กานต์เพิ่งปลุกคำรามก้อง เกล็ดสีทองเปล่งแสงจ้า ร่างมหึมาเงยขึ้นสู่ท้องฟ้า เหมือนกำลังเตรียมเข้าสู่สงครามที่โลกมนุษย์ลืมเลือนมานานนับพันปี กานต์ยืนนิ่ง ดวงตายังจับจ้องไปข้างหน้า เสียงกลองศึกสองจังหวะดังก้องแข่งกัน ทั้งหมู่บ้านสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินจะขาดออกเป็นสองส่วน เสียงกลองศึกทั้งสองจังหวะประสานกันจนดังก้องไปทั่วป่า ราวกับเสียงหัวใจของแผ่นดินที่กำลังจะแตกออกเป็นเสี่ยงเงาดำจากป่าลึกเคลื่อนเข้ามาใกล้ ทีละกลุ่มทีละกอง ร่างสูงใหญ่สวมเกราะหินโบราณ ถือหอกและดาบที่ส่องประกายแปลกตา แววตาของพวกมันว่างเปล่าเหมือนซากวิญญาณที่ถูกปลุกขึ้นมาเพื่อสงคราม ชาวบ้านกรีดร้อง บางคนวิ่งหนีแต่ก็เหมือนถูกกำแพงที่มองไม่เห็นกักขังเอาไว้ หญิงชราตะโกนด้วยเสียงสั่นสะท้าน ถึงเวลาแล้วกานต์ เจ้าต้องเลือกจะใช้พญานาคเพื่อปกป้องเรา หรือปล่อยให้พวกมันทำลายทุกสิ่ง พญานาคเงยหัวขึ้นคำรามสนั่นฟ้า เกล็ดสีทองสะท้อนกับแสงแดงบนท้องฟ้า เปล่งประกายราวกับดวงอาทิตย์ที่กำลังโกรธเกรี้ยว กานต์กัดฟันแน่น ในหัวเต็มไปด้วยเสียงกระซิบประหลาด เสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เจ้าคือสายเลือดสุดท้าย จงสั่งข้าแล้วโลกนี้จะอยู่หรือดับสิ้น เขามองไปรอบตัว เห็นชาวบ้านนับร้อยที่คุกเข่า เห็นทัพเงามืดที่กำลังรุกเข้ามา และเห็นพญานาคที่ก้มหัวต่ำลงรอเพียงคำพูดเดียวจากเขา ลมหายใจของกานต์หนักหน่วง มือของเขายกขึ้นสั่นเทา ทุกสายตาทุกชีวิตกำลังรอการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีนี้ เสียงเงียบงันปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน แม้แต่เสียงกลองศึกที่เคยดังกระหึ่มก็คล้ายถูกกลืนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของกานต์ที่เต้นแรงจนแทบแตกออกจากอก ดวงตาของพญานาคส่องแสงสีทองราวกับเปลวไฟแห่งสวรรค์ มันโน้มหัวต่ำลงมาอีกจนลมหายใจร้อนระอุปะทะใบหน้าของเขา เสียงกระซิบโบราณดังขึ้นอีกครั้งในหัว สั่งข้าเถิดเลือดแห่งเจ้าคือกุญแจของแผ่นดิน กานต์มองไปยังเงาทัพวิญญาณที่กำลังบุกเข้ามา พวกมันเดินอย่างพร้อมเพรียงร่างสูงใหญ่กว่ามนุษย์ปกติ ดวงตาว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยพลังที่ไม่มีวันตาย พื้นดินสั่นสะท้านทุกย่างก้าว หญิงชราตะโกนสุดเสียง กานต์หากเจ้าไม่เอ่ยตอนนี้เราทุกคนจะถูกกลืนหายไปพร้อมกัน มือกานต์ยังคงสั่น เขาหลับตาแน่นสูดหายใจลึก ภาพความทรงจำแวบขึ้นแม่ที่เฝ้ารอในหมู่บ้านเล็กๆเสียงหัวเราะของเด็กๆวิ่งเล่นท่ามกลางทุ่งนา กับภาพปราสาทหินโบราณที่กำลังพังทลายในนิมิต เมื่อกานต์ลืมตาขึ้นอีกครั้ง สายตาของเขาเปลี่ยนไป มั่นคงหนักแน่น เขาอ้าปากกำลังจะเปล่งคำสั่งออกมา แต่ก่อนที่เสียงแรกจะหลุดออก ท้องฟ้ากลับแตกกระจายด้วยเสียงสายฟ้าฟาด แสงสีดำพุ่งลงมากลืนกินแสงแดงและทอง และจากใจกลางป่าฝั่งตรงข้าม ร่างเงามือหมาที่ไม่ใช่มนุษย์หรือพญานาค เริ่มโผล่ขึ้นมาอย่างเชื่องช้า พื้นดินแตกสะเทือนจนรอยแยกวิ่งยาวไปทั่วผืนป่า เสียงคำรามจากร่างเงามือหมาแผ่ก้องออกมา เสียงนั้นไม่ใช่ของสัตว์หรือวิญญาณใดที่กานต์เคยได้ยิน มันเหมือนเสียงกรีดร้องของวิญญาณนับพันที่ถูกรวมเป็นหนึ่งเดียว ร่างยักษ์ย้ายสีดำค่อยๆปรากฏขึ้นจากความมืด สูงตระหง่านเหนือยอดไม้ ผิวกายเป็นเหมือนหินไม่เกรียม ทั่วทั้งร่างแผ่ไอควันดำออกมา ทุกก้าวที่มันขยับ พื้นป่าเหี่ยวเฉากลายเป็นผงถ่าน ชาวบ้านในหมู่บ้านร้องไห้ระงม บางคนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว หญิงชราเงยหน้าขึ้นสายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง มันคือผู้ล้างอาณาจักรในครั้งก่อน เงาของราชาที่ไม่ยอมตาย พญานาคคำรามก้องจนฟ้าสั่น เกล็ดสีทองเปล่งประกายเจิดจ้า ร่างมหึมาเลื้อยขึ้นเหนือหมู่บ้าน เผชิญหน้ากับเงาดำที่เพิ่งตื่นขึ้น กานต์ยืนนิ่ง ร่างกายสั่นไหวจากแรงสั่นสะเทือน ดวงตาของพญานาคยังคงจ้องมาที่เขา เหมือนรอเพียงคำสั่งเดียวเพื่อเริ่มสงคราม เสียงกลองศึกทั้งสองฝั่งประสานแข่งกัน แดงกับดำปะทะในท้องฟ้า หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านกลายเป็นสนามรบที่รอการจุดไฟ และในห้วงวินาทีนั้นเอง กานต์รู้ว่าคำพูดเพียงหนึ่งเดียวจากเขา จะเป็นตัวตัดสินว่าโลกนี้จะรอดพ้นหรือดับสูญ ลมแรงพัดกระหน่ำ ต้นไม้ทั้งป่าเอ็นโอนราวกับกำลังหลบหนีเงามือหมาที่คืบคลานขึ้นมา เสียงคำรามของมันก้องสะท้อนเข้ากับเสียงพญานาค จนท้องฟ้าเหมือนจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆ กานต์หอบหายใจถี่ สายตาวูบไหวระหว่างเงาดำผู้ล้างอาณาจักรกับพญานาคสีทอง ทั้งสองต่างเป็นพลังที่เหนือเกินมนุษย์ ทั้งสองต่างรอเขาเพียงเขาคนเดียวที่จะเอ่ยคำตัดสิน หญิงชราก้าวเข้ามาข้างหลัง เสียงของเธอสั่นสะท้านราวกับกลัวคำตอบที่กำลังจะมาถึง เลือดเจ้าจะเลือกเส้นทาง จะเป็นเจ้าเหนือผู้พิทักษ์ หรือผู้คืนชีพแก่เงาแห่งความมืด กานต์กำหมัดแน่น หัวใจเต้นแรงจนเสียงในอกกลบทุกสิ่ง เขามองขึ้นไปยังพญานาค สายตาแห่งความภักดีและการรอคอย จากนั้นหันไปยังเงาดำมือหมาที่กำลังย่างเข้ามา มันหยุดชะงักราวกับกำลังเรียกร้องให้เขาเป็นเจ้านายแท้จริง พื้นดินใต้เท้าเริ่มแตก แสงแดงแสงทองและเงาดำพุ่งปะทะกันกลางอากาศ เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ท้องฟ้าถูกฉีกออกจนเห็นประกายฟ้าอีกโลกหนึ่ง กานต์กัดฟัน เขากำลังจะตะโกนออกมา คำสั่งที่ทั้งสองพลังยิ่งใหญ่รอคอย เสียงตะโกนของกานต์ดังออกมาท่ามกลางความโกลาหลข้าจะไม่ยอมให้ความมืดทำลายผืนแผ่นดินนี้ ทันใดนั้นพญานาคคำรามก้องเกล็ดสีทองเปล่งแสงเจิดจ้า ร่างมหึมาพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเผชิญหน้ากับเงาดำราชาที่เพิ่งตื่นจากการหลับไหล เสียงปะทะสะเทือนสวรรค์และปฐพี แสงทองสาดฟาดเข้ากับไอควันดำที่พวยพุ่งพุ่ง เกิดเป็นสายฟ้าและเพลิงไฟพวยพุ่งพุ่งกลางท้องฟ้าอีสาน กานต์ทรุดลงคุกเข่า เลือดในกายเขาเรืองแสงเชื่อมโยงกับพญานาค ทุกการโจมตีของมันสะท้อนพลังจากจิตใจเขาเอง หญิงชราและชาวบ้านสวดเสียงดังก้องสอดประสานกับพลังที่กำลังแผ่กระจาย การต่อสู้ดำเนินอยู่อย่างดุเดือด สุดท้ายแสงทองสว่างจ้าจนกลืนความมืดทั้งมวล ร่างเงาดำคำรามลั่นก่อนแตกสลายเป็นเถ้าควันปลิวหายไปในอากาศ ป่าอีสานกลับคืนสู่ความสงบ ท้องฟ้าเปิดกว้างอีกครั้งแสงดาวปรากฏเหนือหมู่บ้านลึกลับ พญานาคโน้มศีรษะต่ำลงตรงหน้ากานต์ สายตาสีทองส่องประกายด้วยความภักดี ก่อนที่ร่างมหึมาจะเลื้อยกลับสู่บันไดหินและจมหายไปใต้พื้นดิน ทิ้งไว้เพียงเสียงสะท้อนอันศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านทั้งหมดก้มกราบกานต์ หญิงชราเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา เจ้าคือผู้สืบสายเลือดที่แท้จริง เจ้าได้ปลดปล่อยคำสาปและคืนสมดุลให้แผ่นดิน กานต์ยืนเงียบ สายลมพัดผ่านใบหน้า เขาหันมองหมู่บ้านที่ส่องแสงอุ่นจากตะเกียง และรู้ว่าชีวิตเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงลมในป่าลึกสงัดลง เหลือเพียงแว่วเสียงแคนจากที่ไกลโพ้น บอกเล่าตำนานใหม่ที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นในค่ำคืนนั้น